ส่วนด้านนี้ก็ปีนกันเหมือนเดิมเหมือนกันเลย เจ้าหน้าที่ก็วอบอกกันอยู่นะครับ มันมีคนจะข้ามกัน สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่บางซื่อ ขบวนที่เข้ามาก็เป็นขบวนสุดท้ายของบางซื่อ ขบวนชานเมืองสามหนึ่งสาม กรุงเทพบ้านภาชี ตอนนี้เข้าจอดที่ชานชาลาที่สาม
โปรดทราบ
สถานีชุมทางบางซื่อ
เลยอยู่ที่ชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามหนึ่งสามกรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชี เดินทางกลับขบวนรถนี้ขึ้นสถานที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารดอนเมืองเป็นทันทีต่อไปครับขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเที่ยวครึ่งสุดท้ายของสถานีบางซื่อแล้วนะครับ
แต่ก่อนตรงนี้ขบวนสุดท้ายที่นี่ที่ออกจากบางซื่อนะคือขบวนหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ
โปรดทราบ ผู้โดยสารที่ถือตั๋วรถไฟทางไกลของการรถไฟแห่งประเทศไทย
กรุงเทพอุบลราชธานี
ที่ใช้โดยสารเชื่อมต่อกับรถไฟชานเมืองสายสีแดง
ตั้งแต่เอารถขึ้นไปวิ่ง ต้นทางไปทางสถานีกรุงเทพ
ผู้โดยสารสามารถใช้ตั๋วโดยสารของรถไฟทางไกลดังกล่าว
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นรถชานเมือง
เข้าออกระบบรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
สามหนึ่งสามเป็น
ได้เฉพาะที่สถานีรถไฟดอนเมืองเท่านั้น
เที่ยวสุดท้ายของบางซื่อ
หากใช้ผ่านเข้าออกที่สถานีรถไฟรังสิต
เฉพาะรถโดยสารนะแต่ถ้ารถสินค้านี่ก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่
หรือสถานีรังสิต ผู้โดยสารจะต้องเสียค่าโดยสารของระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดง ในอัตราสูงสุดไม่เกิน สี่สิบสอง
พร้อม
บาท
ออกเดินทางครับไม่ได้มามุมนี้นานแล้ว
ขอบคุณครับ เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว รถด่วน รถด่วนพิเศษ ทั้งในเส้นทางสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ และสายใต้ ให้ผู้โดยสารนั้นนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ข้ามไปใช้การโดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อ ทางประตูที่ห้า โดยทางข้ามนั้นจะอยู่บริเวณทางทิศเหนือของสถานีครับ
อัลสตอมสี่สี่ศูนย์หนึ่งครับ รถจักรทำขบวน
Station With and Station and Station Gas station of One Central Terminal train five passengers and all across the north side of the station.
สถานีต่อไปก็คือดอนเมืองนะบนทางยก
Bang Sue Junction Station.
ระดับ
Sorry for the inconvenience.
วิ่งยาวๆเลยทีเดียวดอนเมืองแล้วก็รังสิตนะแล้วก็ที่เหลือก็
Thank you. โปรดทราบ
วิ่งปกติ
ผู้โดยสารที่ถือตั๋วรถไฟทางไกลของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับสำหรับผู้โดยสารขบวนกรุงเทพบ้านภาชี
ที่ใช้โดยสารเชื่อมต่อ
ทีนี้ก็ชิดที่ขอบชานชาลาที่สองจะข้ามไปมาระหว่างชานสองโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
ขบวน สองหกสอง หัวหินกรุงเทพ โอ้ ส่วนข้างๆนั้นเป็นรถสินค้าเจ็ดสองหก เข้าจอด บางซื่อ
พี่หวีดีขึ้นมากเลยนะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเนี่ย
ยี่สิบนาฬิกาสามนาที Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงาน มีรถเข้ามาชานชาลาสี่ ไม่รู้ว่าเป็นขบวนสองหนึ่งศูนย์ รถดีเซลรางนะฮะนคร บ้านตาคลีกรุงเทพ ไม่ใช่นครสวรรค์ อ้าวมืดซะนั้น เมื่อกี้รถเขาปิดไฟไปแล้วนะฮะ ไม่น่าใช่ละ ตอนนี้ที่จอดอยู่นะคือขบวนเจ็ดสองหก เป็นรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะซึ่งจอดขวางทางเดิน ทางด้านทิศเหนือนะทำให้ผู้โดยสารต้องเดินอ้อมทางด้านหลังของตัวขบวน ก็จะดูลำบากกันหน่อย รถด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ นะครับรถนอนด่วนพิเศษขึ้นมาที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ กลางคืนนะมืดหน่อย ส่วนด้านล่างนะครับสำหรับตู้คอนเทนเนอร์น่าจะมีรถแคร่เปล่าเนาะเข้ามาเสริม ได้ยินเสียงคุณปู่มาแล้วนะฮะ คุณปู่ จี เค น่าจะนำแคร่เปล่ามาเสริมท้ายรถ ตู้คอนเทนเนอร์ขบวนเจ็ดสองหก ระหว่างนี้ก็จะมีรถขบวน สองหนึ่งศูนย์นะครับ รถ บ้านตาคลี กรุงเทพเข้ามา ตอนนี้รถค่อยๆเคลื่อนมาแล้วครับ คุณปู่นะดันแคร่เข้ามาแล้ว เสียงหวีดมาแล้วนะฮะ นี่ครับแคร่เปล่า โอ้ชนนะฮะชน ทีนี้คนที่จะเดินข้ามนะต้องรอก่อนนะฮะ โอ้ยกระชาก อย่าเพิ่งข้ามกันเลยนะฮะอันตรายมากเลย สำหรับตู้สินค้า ตู้คอนเทนเนอร์ผู้คนรอข้ามอยู่นะฮะ ไม่ใช่คุณปู่นะตอนได้ยินเป็นเสียงคุณปู่ ตอนนี้ผู้คนก็ จะข้ามไปยังไงนะฮะตอนนี้ ต้องปีนข้ามกันตรงนี้แหละครับ แหมดู ช่างเจ้าหน้าที่ก็วอบอกกันอยู่นะครับ มันมีคนจะข้ามกัน รถมันขวางทางนะฮะอันตรายกัน ขึ้นลงยากครับตอนนี้ แล้วก็ไปขึ้นอีกทางทางโน้นเลยนะโน่นปากอุโมงค์เลย รถไม่ใช่คุณปู่นะเป็นอันสตอม ไม่รู้เลขเลยมืดมองไม่ชัด ไปทางโน้นแล้วครับเขาจะข้ามไปใช้ บริการสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ น่าจะรีบกันเลยนะฮะวิ่งกันเลยทีนี้ ส่วนด้านนี้ก็ปีนกันเหมือนเดิมเหมือนกันเลย โอ้ดูอันตราย แต่ก็ต้องไปนะครับรถจะมาแล้ว แล้วก็รถจะไปแล้ว
ไม่ได้
นี่แต่มันเป็นเสียงคุณปู่ขับเคลื่อนนะนั่นหรือมาสองคัน เออโฟกัสนี่ก็ไม่เข้าเลยนะฮะ กลางคืนนะครับ น่าอันตราย ระหว่างนี้นะครับระหว่างนี้ ผู้คนก็จะต้องข้ามกันแบบนี้นะ เพราะว่ารถสินค้านั้นจอด ขวางคือตัวรถสินค้านี่ทีแรกจอดให้ท้ายมันพ้นทางข้ามนะครับ พอพ้นแล้วด้านหัวขบวนนั้นก็ขวางอีกทางทิศใต้ เขาก็เลยขยับถอยหลังกลับมาให้ทางทิศใต้เปิดแต่ทางเหนือก็ขวางอีก แล้วนี่มีแคร่เปล่ามาเสริมเข้าไปอีกนะฮะทำให้มันไปไม่ได้ สำหรับผู้โดยสารที่มาลงตรงนี้นะวันนี้ก็อาจจะลำบากหน่อย อ๋อ น่าจะ รอรถจักรมาลากไปอีกทีหนึ่งฮะน่ารถจักรน่าจะเข้าไปเติมน้ำมัน พอถ่ายกลางคืนมันโฟกัสก็วืดวาด บางทีดูแล้วอาจจะขัดใจนะก็ต้องขออภัย เป็นอุปสรรคเหลือเกินสำหรับการถ่ายอะไรตอนกลางคืนเนี่ยมันมืดนะฮะแสงไม่เพียงพอ
โปรดทราบ ชานชาลาที่สองอีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งศูนย์บ้านตาคลีไปทางกรุงเทพจะเข้าเทียบชานชาลาที่สองนะครับผู้โดยสารจะลงในที่สามเศษและปลายทางกรุงเทพรอคอยการโดยสารได้ชานชาลาที่สอง
ส่วนตรงนี้ก็ข้ามกันตามอัธยาศัย
ที่ขอบชานชาลาที่สองโปรดระวังอันตรายจากขบวนจะเข้าเทียบด้วยครับ
แต่ว่าหัวรถจักรยังไม่มานะครับ ก็จะมีคนข้ามไปข้ามมาอยู่ช่วงนี้ เขาต้องดูดูทิศดูทางด้วยนะครับ ส่วนจุดนี้ก็มีเหมือนกัน ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็มีรถ ขึ้นมารับผู้โดยสารอีกหนึ่งขบวนแล้ว ขบวนอะไรบ้างเนี่ย แล้วทางโน้นนะครับน่าจะเป็นขบวนสองหนึ่งศูนย์นะฮะ เสียงประกาศนั้นมาแล้ว แสงไฟสาดส่องมาแต่ไกล เข้าชานชาลาที่สองนะครับ ขบวนสองหนึ่งศูนย์นะครับรถดีเซลราง จากบ้านตราคี ปลายทาง สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ตอนนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
โปรดทราบ ที่นี่สถานีบางซื่อ ผู้โดยสารที่ความส่งลงบางซื่อลงจากขบวนรถนำสัมภาระของท่านนำมาถูกต้องครบถ้วนนะครับ รถเทียบชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาสองหนึ่งศูนย์บ้านตากีไปทางกรุงเทพ
สองหนึ่งศูนย์บ้านตาคลี
จากบางซื่อแล้วรับส่งผู้โดยสารสามเศษเป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีบางซื่อครับ
ในส่วนของการข้ามชานชาลาตอนนี้ก็ยังต้อง ปีนกันอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่มีใครมาคอยบอกด้วยนะว่าปีนตรงไหนอันตราย หรือไปได้ เนี่ยผู้คนจะเดินทางก็จะปีนกันไป มีรถมานะครับ อ้าวปิดไฟซะแล้ว บรรยากาศ ก็ประมาณนี้นะเงียบเงียบมืดมืด ที่บางซื่อเพราะมันไม่มีรถแล้วนะครับรถเที่ยวสุดท้ายก็คือสามหนึ่งสามกรุงเทพบ้าน ภาชี แล้วก็หมดเลยที่เหลือจะเป็นรถขาเข้าอย่างเดียวก็คือขบวน สองหกสองหัวหินกรุงเทพแล้วก็ขบวนสองหนึ่งศูนย์ บ้านตาคลีกรุงเทพเพิ่งจะเข้ามา แล้วก็หมดนะที่เหลือจะเป็นรถสินค้าแล้วก็นี่รถสินค้าเจ็ดสองหก จอดขวาง ทางเดินทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศใต้นั้นเดินผ่านได้ แต่ผู้โดยสารส่วนมากเดินมาทางด้านนี้ครับ จริงๆถ้าเขาเดินกลางทางแล้วรปภก็สามารถบอกได้ให้เดินไปทางด้านท้าย คือทางด้านทิศใต้นะครับจะได้เดินข้ามทางสบายๆเพราะถ้าเดินมาทางนี้ ปีนยากครับ นะนะพากันปีนอีกแล้ว ก็ นำพามารับชม เพียงเท่านี้นะครับกว่ารถจะออกนะผมจะต้องไป ที่อื่นต่อนะครับทำธุระ ประปรังอะไรอื่นๆด้วย แล้วรถก็ไม่มีวี่แววจะมา ก็เลยพามารับชมที่นี่บางซื่อนะบรรยากาศ เหลือเพียงเท่านี้แหละ ไม่มีรถโดยสารวิ่งผ่านแบบ เยอะๆเหมือนเมื่อก่อน มีเพียงรถสินค้าวิ่งมา เดินข้ามไม่เท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคละวันนี้ผม Take Photo ถ่ายเรื่อยก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สนับสนุนได้โดยการสมัครสมาชิกนะวันนี้ก็สวัสดีครับ